ไปนะเด็กกันมารับไป แล้วขยะ จะเอาของออกไปเลยเหรอ
อ้าว อันนี้คือเก็บผักขึ้นแล้วนะคะ 5 โมงกว่าๆแล้วจะ6 โมงแล้วมั้งเนี่ย นี่ไงเจ้าของเพจเดินหันหลัง กระท่อมสวยๆกระท่อมปทุมนะคะ ใบปทุมค่ะ สวยงามมากค่ะ สุดลูกหูลูกตาเลยนะคะ ใครถูกใจ ใจไหมคะ นี่กระท่อมสวยๆค่ะ ท่อมใบปทุมค่ะ อันนี้นักสู้นักสู้ อันนี้คุณตา คุณตาอายุเท่าไหร่คะเนี่ย
80
โอ้80ยังสู้ไหม
สู้ค่ะ
ไหวไหม
ไหวค่ะ
โอเค
ไหวค่ะ
ไหวค่ะ ทีมงานคุณภาพนะคะ อันนี้อีกคนหนึ่งค่ะ นี่คือทีมงานในหันหน้ามาเข้ากล้องหน่อยค่ะ ยิ้มหน่อย เออ เราทำกระท่อมอารมณ์ดี เราต้องยิ้มอารมณ์ดีสิคะ ค่ะ ใบสวยๆค่ะ สวย สวยมากเลยค่ะ แล้วเยอะมากนู่นค่ะ สุดลูกหูลูกตาเลยนะคะ กระท่อม ท่อมลาดหลุมแก้ว ท่อมปทุมธานี
กระเป๋าใครเนี่ยกองไว้เนี่ย
ไม่รู้ค่ะ นี่เจ้าของเพจคนสวยนี่มาแล้วค่ะ นี่คนนี้สวยเจ้าของเพจนะคะ นี่
จบคลิปแล้วค่ะ
จบคลิปแล้วค่ะ